พี่แอนนาครับ
ฮะ
มันมีคนอยู่คนหนึ่งครับ มันเอามุก มันเอามุกของพี่แอนนาไปเล่นไปเลียนแบบครับ ไปเอาไปทำมาหากินอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ได้เลย
อ่าโอเค
ปวดหัวชิบหายเลย ขอยาแก้ปวดหัวลกคุ้ยแม็กหนึ่งครับ
ไปรถกล้วยทำไมใหญ่ๆก็ดีอยู่แล้ว
อ่า
พี่แอนนาคิดว่าไงครับ ด่ามันเลย
ไอ้เชี่ยกูว่าทำไมพักหลังเนี่ยกูงานน้อยมึงเอาของกูไปหาแรงมันเลย
ใช่ มันไม่ให้เกียรติพี่แอนนาเลย
ไอ้ติมึงเป็นส้นเตียนอะไรอยากให้กูลาไอ้เย็ดเปียดจัดดักไว้เลยไหม
เอาแบบนาคอมด้วย
ไอ้สัตว์
มันเอาไปทำไม
ด่าด้วยความรักนะเว้ย
มันบอกว่าพี่แอนนาเป็นตลกรุ่นเก่าไปแล้ว
เก่าเก่าพ่อมึงอะสิ
อืม
<laughs> ไฟกูยังมีอยู่เว้ยกูยังพอมีงานหาแหลกไล่
อืม อืม
เย็ดเปียด
อืม
เจอกูไหม
อืม
ตัวต่อตัวเลยเสื้อผ้าไม่เกี่ยว
อ่าสักกระบอกไหม
มึงเหรอ
ข้าวหลาม
สักเล่มไหม
เอามีดเหรอ
สมุดหรือว่าจะแทงก็กูว่าไล่นะเว้ย
อืม
เจอกันหน้าเซเว่นสามโมงเช้าถ้ากูไปช้ามึงเจอใครมึงแทงกล่องได้เลยสาขาไหนเดี๋ยวกูโทรบอกมึงที่หลัง
เออ
เซเว่นนะเซเว่นได้เลย กูว่าใจเกินร้อยอยู่แล้วเย็ดเปียด